สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ HR Developer ก็คลิปนี้นะคะเราจะไปตอบคำถามกัน มีน้องถามเข้ามาในเพจนะคะ เก่ง Microsoft Office นะคะ ถามว่าเดี๋ยวขออนุญาตอ่านเลยนะ พี่ครับ Access การทำค่าปรับได้ไหม อย่างยืมวันที่ เจ็ด หมดวันที่ สิบสี่ แล้วเกิน สอง วัน ปรับวันละ ห้า บาทนี้ครับ อ่า อันนี้เป็นคำถามน้องนะคะ ทำได้ค่ะ เดี๋ยวนี้ทำได้ แต่เราต้องมาตีโจทย์ก่อนนะคะ ตีโจทย์สิ่งที่น้องอยากจะทำเนาะ อันนี้ก็คือน้องจะมีการยืม สมมติว่าเป็นการยืมหนังสือนะคะ ถ้าดูตามตัวนี้แล้วเรายืมกำหนดยืมได้ เจ็ด วัน เจ็ด วันแล้วก็เกิน ส่วนที่เกินนะปรับวันละ ห้า บาทเนาะ เราตีโจทย์อย่างนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูนะคะ อ่า ก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนเนาะ ฝากกดติดตามกันด้วย อ้าว ทำไมมีจอนี้ โอเค อ่ะ มาตัวนี้นะ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำนะ โอเค อันนี้เป็นคำถามน้องนะคะ อ่า ถ้ามีการออกแบบการเก็บข้อมูลก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าเราไม่ทำเนาะ เราทำแบบง่ายๆนะคะ เอาง่ายๆก่อน แบบง่ายๆจากโจทย์เนาะ เราจะต้องรู้ว่ากำหนด กำหนดยืม กำหนดยืม อันนี้ตามที่ดูก็คือ เจ็ด วันนะคะ อันที่สอง งานของเราที่ทำหาวันที่เกิน หาจำนวนวันที่เกิน หาจำนวนวันที่เกิน เสร็จแล้วเราก็คำนวณค่าปรับนะคะ คำนวณค่าปรับ ค่าปรับ อ่า โดยที่จำนวนวันที่เกิน คูณด้วยค่าปรับ ค่าปรับต่อวัน อ่า เดี๋ยวจำนวนวันที่เกินเราจะเอาเป็น เอาเมาส์แล้วกันเนาะอันนี้เราเขียนสูตรไปเลยนะคะ จำนวนวันที่เกินก็คือ amount อ่า เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยเนาะ เนาะ ก็อาจจะมีอะไรที่ผิดพลาดหลงลืมบ้างนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเนาะ Amount คูณด้วยค่าปรับต่อวันเรา ห้า บาทใช่ไหมคะ โจทย์เรา อ่า เราได้แล้วตัวนี้นะคะ ทีนี้มาดู Access เรา Access เราที่เราเคยทำไปนะคะ ที่พี่เคยทำเป็นตัวอย่างไปเนาะ มันจะเป็นหาความต่างนะคะ เราไปดูเรื่องการหาความต่าง ประมาณ อี พี สิบสี่ หรือ สิบหก อ่า สิบสี่ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวลองดูเนาะ อ่า อันนี้เราทำเรื่องหาความต่าง เดี๋ยวเราจะ copy มานะคะหาค่าปรับ เพื่อความรวดเร็วเนาะ เราไม่ ไม่ อ่า จะไม่ทำจอใหม่นะคะ อ่า อันนี้เราจะเป็นหาค่าปรับเนาะ หาค่าปรับนะคะ โอเค อันนี้วันที่เริ่มต้นก็จะเป็นวันที่ยืม วันที่ยืม กำหนดคืนนะคะ วันที่กำหนดคืน อันนี้เราจะบวกไปเจ็ดวันเนาะ อันนี้ก็คือวันที่คืน อันนี้เดี๋ยวต้องเอาไปประยุกต์เอานะคะ อันนี้ อ่า ทำเป็นตัวอย่างเป็นไอเดียให้เนาะ จำนวนเงินค่าปรับ อ่า นะคะ ตัวนี้เราใช้ txt begin เนาะ อ่า อันนี้เราตั้งชื่อไว้อยู่แล้วนะคะ ชื่อของเขาคือตัวนี้นะคะ txt begin โอเค ตัวนี้ชื่อของเขา txtn นะคะ ตัวนี้นะ txtn วันที่คืน วันที่คืน ไม่เอา อ่า วันที่คืนเราจะเป็นเดทเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราดูกันนะ อ่า วันที่คืนรูปแบบเราจะใช้ short date short short date นะคะ แล้วก็ชื่อเนาะ ชื่อเราเอาเป็น txt return นะคะ r t u r n return จำนวนเงินค่าปรับ txt num โอเค ใช้ได้นะคะ อ่า ที่ว่าเราคำนวณเนาะ เราจะมาเขียนตรงนี้นะคะ ตัวปุ่มนี้ฟังก์ชัน เราเดี๋ยวเราจะหาวันที่คืน จำนวนวันคืน อ่า เดี๋ยวเราหาตัวนี้ก่อนนะคะ วันที่ยืม วันที่กำหนดคืนก็คือเราจะบวกไปเจ็ดวันเนาะ บวกไปเจ็ดวัน เราจะใช้ ใช้อะไรเนาะ เดี๋ยวพี่ไปดูฟังก์ชันก่อนนะคะ ที่เราเขียนไว้นะ date diff นะคะ อ่ะ date add date add อ่า น่าจะเป็น date add นะคะ เดี๋ยวลองดู date add เนาะ ตัวนี้ txtn นะคะ เดี๋ยวเรามาใช้ตัวนี้ อ่า เราไปที่สร้างเหตุการณ์ ตัวเก่าเราไม่เอานะ อ่า txtn จุด value ก็ได้นะคะ มีเท่ากับ date add d เนาะ จำนวน จำนวนที่เราบวก เจ็ด วันนะคะ อ่า เจ็ด วันจาก txt เราต้องไม่ใส่ตัวนี้นะ txt begin จุด value ก็ได้ อ่า เดี๋ยวเราลองดูนะคะ เราจะ มันจะรันได้ไหม หาค่าปรับเนาะ วันที่ยืมคือสมมติวันนี้ใช่ไหมคะ คำนวณ อ่า เยี่ยมค่ะ ได้ เจ็ด วัน เจ็ด วันนะคะ เราจะต้องคืนวันที่ สิบเจ็ด ใช่ป่ะ อ่า สมมติว่าเราวันที่สอง เราต้องคืนวันที่เก้าเนาะ วันนี้วันที่สิบแล้วนะคะ วันที่คืนคือวันนี้ ทดสอบนะคะ วันนี้คือ สิบเอ็ด เราจะหาคำนวณค่าปรับนะคะ โอเค ทีนี้เราจะคำนวณค่าปรับมาที่ปุ่มเดิมนะคะ อ่า จึ๊บ ทีนี้เราจะหาส่วนต่างของวันที่กำหนดคืนกับวันที่คืนเนาะ ว่าส่วนต่างจะเป็นกี่วัน เดี๋ยวเราต้องเพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะคะ คัดลอก อ่า อันนี้ต้องบอกเป็นจำนวนวันเกินกำหนด จำนวนวันเกินกำหนด ขยับนิดนึงเนาะ อดไม่ได้ อันนี้เป็นจำนวนเงินค่าปรับนะคะ อันนี้เราตั้งชื่อเดิมเป็น txt num อันนี้เราเป็น txt amount แล้วกันนะคะ อ่ะ จำนวนเงินเนาะ เมาส์ปรับใหม่นะคะจำนวนค่าปรับเท่ากับจำนวนวันน้ำที่เราตั้งคูณด้วยห้าเนาะอ่าเดี๋ยวเราหาตัวนี้ก่อนนะคะจำนวนวันที่ที่เกินตัวนี้ใช้คำสั่ง date diff date diff เนาะอ่าเขียนพร้อมกันนะคะ อันนี้เราหาอันนี้หาวันตัวนี้เราหา วันที่กำหนดคืนวันที่กำหนดคืนอ่าต่อไปเราจะมาหาจำนวนวันที่เกินนะคะจำนวนวันที่เกินเราต้องตั้งตัวแปรมาหนึ่งตัวก่อน เอาเป็น t num นะคะ as integer อ่าเอา t num เท่ากับ date diff interval คือตัว d นะคะ วันที่ date หนึ่งกับ date สอง date หนึ่งก็คือวันที่กำหนดคืนอ่าวันที่กำหนดคืนก็ txtn ของเราใช่ไหมคะ date สองคือวันที่คืน วันที่คืน txt return ถูกปะจริงๆไม่ใส่ก็ได้เนาะแต่ว่าใส่ให้มันชินนะคะ return แสดงว่าอ่าน่าจะผิดเนาะเดี๋ยวเราไปดูชื่อก่อนนะคะ ชื่อชื่อวันที่คืน return พิมพ์ชื่อผิดอ่าต้องเป็น turn นะคะ return มาอย่าง turn จุด value อ่าเดี๋ยวเราก็ทำทีละอันนะคะ อันนี้เราจะหาหาจำนวนวันที่เกิน ตัวนี้เนาะ อ่าคำนวณ อ๋อ โอเค ยังไม่เขียน เราเก็บน้ำเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเรายังไม่ได้เขียน ตัวนี้เราใช้ txt num ใช่ไหมเมื่อกี้เราเก็บไว้ในตัวแปร แต่ว่าเรายังไม่ได้แสดงออกมานะคะ ก็จะเป็น txt num เท่ากับ t num อ่ะรันดูนะคะ รันไปทีละสเต็ปเนาะหนึ่งนะคะ โอเคหนึ่งวัน เดี๋ยวเราย้อนหลังไปก่อน ย้อนหลัง อ่า กลายเป็นสองวันนะคะ ต้องคืนวันที่ที่แปดเนาะ วันที่คืนคือสิบ แล้วก็กลายเป็นสองวันนะคะ อ่า เหลือสุดท้ายแล้ว หาจำนวนค่าปรับก็คือตัวนี้ ตัวนี้เราตั้ง txt amount นะคะ อ่า ตามสูตรเนาะ ตามสูตร txt amount amount เท่ากับ txt num เอาอย่างนี้ก็ได้นะ จุด value มีค่าเท่ากับ เออ ไม่ใช่ คูณ คูณก็คือใช้ตัวดาวนะคะ คูณ อ่า คูณห้านะคะ หาจำนวนค่าปรับ อ่า น่าจะรันผ่านนะคะ คำนวณ อ่า สิบวัน ถูกต้องหรือยังเอ่ย ถูกต้องแล้วเนาะ สมมติว่าเราไปคืนในวันที่ ยี่สิบสอง สิบสี่ วัน ค่าปรับ เจ็ดสิบ บาทนะคะ อืม อันนี้เราคิดตามวันเลยนะ ไม่ได้ว่าวันเสาร์อาทิตย์ไม่นับอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้คิดนะคะ คือนับวันยาวนะคะ ทีนี้เดี๋ยวลองดูว่ามันมี error ไหมเนาะ เวลายังพอได้อยู่นะคะ ดูว่ามี error ไหม ก็คือ สมมติว่าอันนี้เป็นวันที่น้อยกว่าคำนวณลบสาม อ่า ถ้าลบสามนี่เราไม่ควรจะออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้เราเขียน error ป้องกัน อืม เขาเรียกยังไงอ่ะ จริงๆมันก็ไม่ผิดเนาะ แต่ว่าให้มันดูมัน smooth อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เงื่อนไขไปเนาะ if t num มากกว่า มากกว่าศูนย์ เด่นให้ทำคิดคำนวณค่าปรับ อ่ะ เราลืมปิดนะคะ แล้วก็ end if จบด้านนี้ ถ้ามากกว่าศูนย์เราค่อยคำนวณค่าปรับนะคะ อ่า รันดูอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องปิดไปก่อนนะคะ หนึ่ง อ่ะ อันนี้เราไม่ เราไม่ เราคำนวณเลยเนาะ อืม อาจจะมี error อยู่ อ่า วันที่คืน เพราะว่าเราจะไม่ใส่ตัวนี้หมดนะคะ วันที่คืน อ่า ทีนี้ถ้าคืน คืนวันที่สี่ล่ะ วันที่ห้า จำนวนวันเกิน มันก็ไม่เกินเนาะ ห้า สิบเอ็ด อ่า จำนวนวันเกินลบสอง เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ เรา mark ไว้เนาะ มีค่ามากกว่าลบสาม มากกว่าศูนย์ ต้องมากกว่าศูนย์ถึงจะเข้าตัวนี้มากกว่าศูนย์ ที่นำมากกว่า ทำไมมันมาเข้าตัวนี้ เอฟ แปด นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวนะ ทีน้ำต้องเคลียร์เมาส์ด้วยเนาะ เคลียร์เมาส์ นี่นะคะ แล้วก็ เอลแล้วกันเนาะ เราใส่เอลนะคะ อ่า ลองดูอีกทีเนาะ logic เราจะได้ไหมนะคะ เอฟ แปด มาที่นี้ปุ๊บเป็นศูนย์ เป็นศูนย์ โอเค อ่า เอฟ ห้า ไปนะคะ อ่า เป็นศูนย์เนาะ เดี๋ยวเราใส่ใหม่นะคะ ยี่สิบสองวันละคำนวณ นี้เราออกเลยเนาะ เอฟ ห้า เลยนะคะ อืม ได้แล้วนะคะ ถ้าเรากดหลายครั้งบางทีข้อมูลมันก็จะจำข้อมูลอยู่ บางทีเราต้องล้างข้อมูลก่อน การคำนวณมันถึงจะถูกต้องเนาะ อ่ะ ถ้าเราจะเอาตรงนี้ออกแล้วก็มาคลิกที่เดิมนะคะ เอาออก แล้วก็รันได้ปกติ มันก็จะไม่มาร์กมาแล้วนะคะ อ่ะ สามวันก็สิบห้าบาท แต่ถ้าเมื่อคืนวันที่สามก็คือไม่เลยกำหนดก็จะเป็นศูนย์ศูนย์อย่างนี้นะคะ อืม หวังว่าจะมีประโยชน์กับน้องที่ถามมานะคะ แล้วก็ เพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ ที่ทำนะคะ ก็เอาไปประยุกต์ใช้ในประจำวันได้เนาะ ก็วันนี้ก็จะไปแล้วค่ะ ถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วติดตามกันต่อๆไปนะคะ ในช่องของ HR Developer นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย